กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่าน เจอกันเป็นประจำทุกวันกับช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์แนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 2 ตุลาคม 2567 ก่อนอื่นเรามาดูผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้เด่น 8 และรอง 7 นะคะ งวดนี้เลขเด่น 8 เข้านอย VIP 2 ตัวล่าง 18 เลขเด่นที่แอดให้ไปเมื่อวานเข้าแค่นอยเดียวนะคะ เรามาดูในส่วนของเลขรองกันบ้าง เลขรอง 7 ที่แอดให้ไปเมื่อวานก็ยังเข้านอยเฉพาะกิจ 2 ตัวล่าง 74 นะคะ และยังเข้านอยพิเศษ 2 ตัวบน 77 นะคะ ในส่วนเลข 77 เนี่ยเป็นเลขเบิ้ลที่แอดให้ก็เข้าในส่วนของตัวเจาะเหมือนกัน แล้วก็เข้าในส่วนของนอยปกติ 2 ตัวบน 79 อีกด้วยนะคะ สรุปเลขรอง 7 งวดที่แล้วเข้าทั้งหมด 3 นอยนะคะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้าง เมื่อวานแอดให้กลุ่มเลขเจาะจะมี 01 ก็เข้านอย VIP 2 ตัวบนนะคะ แล้วก็เลข 77 นะคะ ก็เข้าในส่วนของนอยพิเศษบน กลุ่มเลขเจาะที่แอดให้ไปเมื่อวานเข้าตรงๆนะคะ ก็ดีใจด้วยค่ะสำหรับ FC ที่ถูกรางวัลทุกท่านนะคะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลข 3 ตัว ก็ยังหลุดนะคะไม่เข้า แต่งวดนี้หลุดแบบเสียดายมาก คือแอดให้ 877 ใช่ไหมคะ แต่ผลหวยออกนอยพิเศษ 077 โอ้โห เสียดายจัง ไม่อย่างนั้นก็ได้เฮละ3ตัวแตกสักทีสำหรับ นอยหวยฮานอยนะคะ เพราะว่า3ตัวไม่ได้แตกมาค่อนข้างที่จะนานมาก แต่ไม่เป็นไรค่ะ หวยฮานอยมีให้ลุ้นทุกวันนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ฝากดูคลิปและดูโฆษณาให้แอดด้วย เพื่อเป็นกำลังใจและสร้างรายได้ให้แก่ช่อง เพื่อแอดเองจะได้มีกำลังใจ ในการทำคลิป ดีๆออกมาให้ FC ได้ติดตามรับชมกันนะคะ เรามาลุ้นกันใหม่สำหรับแนวทางของหวยฮานอยงวดนี้นะคะ ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ VIP งวดประจำวันที่ 2 ตุลาคม 2567 เลขเด่นวันนี้ เด่น 4 รอง 5 ตัวเจาะ 1 2 1 3 4 3 4 5 6 3 7 3 7 4 8 5 8 6 และ 9 2 ชุด 3 ตัว 4 6 3 5 7 4 6 8 5 และ 7 1 3 เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบ ปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ